กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลของจั๊วจบสกอร์ทุกท่านนะครับยินดีที่ได้พบกันนะครับในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเมื่อคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับบอกเลยฮะว่าไม่พลาดกันเลยสักตัวครับโอ้โหหวานเจี๊ยบกันเต็มระบบครับสำหรับในกลุ่ม วี พี ของเราครับไม่ว่าจะเป็นตัว V ตัวเน้นรวมถึงชุดโครงการของเรากลับมาแล้วครับโอ้โหขอแสดงความยินดีกับพี่ๆในกลุ่มด้วยนะครับและพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากเข้ากลุ่ม วี พี ของจั๊วจบสกอร์เนี่ยผมได้ปักทางเข้าไว้ที่คอมเมนต์ใต้ร่างคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะบอกได้เลยครับว่าเข้ามาในกลุ่ม วี พี ของเราเนี่ยไม่ผิดหวังกันแน่นอนครับแล้ววันนี้ครับผมก็คัดสรรมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหกคู่หกทิศทางของเราครับและผมก็ไม่ลืมนะครับที่จะนำเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมมาแจกให้กับพี่ๆที่หน้าช่องอีกเช่นเคยครับเพียงพี่ๆครับร่วมสนุกกับกิจกรรมทายผลคู่แพ้ชนะของเราในวันนี้ครับซึ่งคู่ทายผลและคู่ วี พี ของเราในวันนี้นะครับตามธรรมเนียมของช่องเราเลยครับจะอยู่ที่คู่แรกของคลิปวิดีโอนี้ครับส่วนกฎกติกาการร่วมสนุกจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวไปติดตามชมมาพร้อมกันในคลิปนะฮะและก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันครับผมรบกวนเวลาพี่ๆสักครู่เดียวครับฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องจั๊วจบสกอร์ด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์ทั้งหกคู่หกทิศทางกันเลยดีกว่าฮะมาเริ่มกันที่คู่ วี พี คู่หนึ่งของวันนี้กันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดบ้านต้อนรับกับไปเยือนอาร์เซนอลต้องบอกเลยนะครับว่าคู่นี้เป็นคู่ทายผลนะครับเพื่อรุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมของเราที่หน้าช่องนี้ครับคุณผู้ชมครับเพียงคุณผู้ชมนะครับคอมเมนต์เข้ามาทายผลว่าระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับทางอาร์เซนอลครับฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะและจบกันด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับทายถูกครับรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจากทางจั๊วจบสกอร์ไปเลยครับท่านละหนึ่งตัวฮะเอาละครับคุณผู้ชมและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์คู่นี้กันต่อเลยดีกว่าครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดู Head to Head คู่นี้กันหน่อยดีกว่าครับ Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมดห้าครั้งครับปารีสชนะไปหนึ่งครั้งอาร์เซนอลชนะไปสองครั้งเสมอกันมาสองครั้งครับซึ่งในนัดล่าสุดนะครับในเลกแรกครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคุณผู้ชมครับปารีสได้บุกไปเอาชนะอาร์เซนอลถึงในบ้านมาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับเลยทำให้ตอนนี้นะครับปารีสถือลูกได้เปรียบอยู่ที่หนึ่งลูกครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดของทางเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาครับเขาเอาชนะไปสองครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สองครั้งครับซึ่งสองนัดล่าสุดที่เอาชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะเรออาร์ไปที่สองประตูต่อหนึ่งในลีกเอิงครับแล้วก็บุกไปเอาชนะอาร์เซนอลนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนี่แหละครับในเลกแรกครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับว่าจุดมุ่งหมายในตอนนี้ของปารีสแซงต์แชร์แมงครับอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ต่อไปนี่ครับคืนนี้ผมบอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชมครับระหว่างอาร์เซนอลกับปารีสเนี่ยใครจะผ่านเข้ารอบต่อไปวันนี้มีคำตอบครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลกันบ้างดีกว่านะครับห้านัดที่ผ่านมาครับเขาชนะไปสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่แพ้มานะครับก็คือเปิดบ้านแพ้ทางปารีสในเลกแรกนะครับไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสองนัดที่เอาชนะมาได้นะครับคุณผู้ชมครับคือบุกไปเอาชนะเรอัลมาดริดในบ้านนะครับมาที่หนึ่งประตูต่อสองแล้วก็บุกไปเอาชนะอิปสวิชทาวน์ในบ้านมาที่ศูนย์ประตูต่อสี่ครับส่วนอีกสองนัดที่เสมอมานี้ก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับแม่วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่น่าตื่นเต้นนะครับสำหรับแฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลเราครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับแฟนๆอาร์เซนอลคนไหนครับที่คิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยสามารถบุกไปและพลิกเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงและผ่านเข้ารอบไปได้เนี่ยผมขอคนละหนึ่งคอมเมนต์หน่อยครับคุณผู้ชมครับและขอให้คำอธิษฐานและคอมเมนต์ของพี่เป็นจริงครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของทางปารีสแซงต์แชร์แมงกันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยปารีสเอาชนะในบ้านมาสี่ครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดเลยครับที่แพ้มาครับคือเปิดบ้านแพ้ทางนีซไปที่หนึ่งประตูต่อสามครับส่วนอีกสี่นัดที่ชนะมาก็ตามนี้เลยนะฮะบอกได้เลยครับว่าเกมที่แพ้ในบ้านของปารีสเดี๋ยวคุณผู้ชมเขาเนี่ยได้ถือถ้วยฉลองแชมป์เป็นที่เรียบร้อยเลยครับแหมเอานะให้เด็กมันชนะหน่อยเป็นไรไปแค่สามประตูฮะส่วนฟอร์มล่าสุดเกมเยือนนอกบ้านของอาร์เซนอลนะครับเขาชนะไปสามครั้งเสมอไปสองครั้งครับซึ่งสามนัดล่าสุดครับที่อาร์เซนอลบุกไปชนะมาได้ครับล่าสุดเลยครับคุณผู้ชมครับบุกไปชนะอิปสวิชทาวน์มาที่ศูนย์ประตูต่อสี่ครับส่วนนัดที่สองนะครับบุกไปชนะเรอัลมาดริดมานะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาที่สองประตูต่อหนึ่งและนัดที่สามนัดสุดท้ายนะครับอาร์เซนอลครับบุกไปชนะไอโฮเฟนนะครับในบ้านมาที่หนึ่งประตูต่อเจ็ดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นกันนะส่วนสองนัดที่เสมอมานะครับคุณผู้ชมครับคือบุกไปเสมอทางเอเวอร์ตันมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็บุกไปเสมอแมนยูไนเต็ดมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นกันครับแหมต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มเกมเยือนในช่วงนี้ของอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าดูดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ยังไงแฟนอาร์เซนอลครับก็ห้ามพลาดเด็ดขาดครับเวลาตีสองนี้ครับอาร์เซนอลจะสามารถพลิกอับชนะได้หรือไม่วันนี้มีคำตอบแน่นอนฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นคู่ วี พี ที่เราจะไปวิเคราะห์แบบเจาะลึกและจริงจังกันในกลุ่ม วี พี ของจั๊วจบสกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้คู่ วี พี คู่นี้นะครับรวมถึงชุดโครงการต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปรับได้นะครับในกลุ่ม วี พี ของจั๊วจบสกอร์ครับซึ่งทางเข้าผมปักหมุดไว้ให้แล้วที่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ครับรับรองครับเข้ามาในกลุ่ม วี พี ของจั๊วจบสกอร์เนี่ยไม่มีผิดหวังกันแน่นอนครับพร้อมหวานเจี๊ยบกันทุกคนนะฮะและเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์คู่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับมาต่อกันที่คู่ที่สองของวันนี้เลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างบาเฮียครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนาซิอองนาว เอทูเอสคู่นี้นะครับเคยพบกันมาหนึ่งครั้งครับในเลกแรกครับเป็นฝ่ายของบาเฮียครับที่บุกไปเอาชนะนาซิอองนาวในบ้านมาได้ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านบาเฮียกันหน่อยดีกว่าครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้เลยครับว่าไม่แพ้และไม่เสมอกับใครเลยครับบาเฮียเก็บชัยชนะมารวดห้านัดนะส่วนห้านัดนี้ที่บาเฮียเอาชนะใครมาบ้างก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยครับคุณผู้ชมแม่บอกได้คำเดียวเลยนะฮะว่าอย่าไปแหย่กับเฮียเขาครับไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านหรือว่าในบ้านเนี่ยเฮียเขาเก็บมาหมดแล้วฮะส่วนฟอร์มห้านัดที่ผ่านมาของทางนาซีอองนาวครับคุณผู้ชมครับก็ไม่แพ้ใครเช่นกันครับคุณผู้ชมเสมอไปหนึ่งครั้งเอาชนะไปถึงสี่ครั้งครับซึ่งนัดที่เสมอมานะครับคุณผู้ชมครับคือนาซีอองนาวครับบุกไปเสมอกับทางอินเตอร์นาซีอองนาวมาที่สามประตูต่อสามครับและอีกสี่นัดที่ชนะมาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับเกมนี้นาซีอองนาวจะมาเอาคืนบาเฮียในบ้านหรือไม่วันนี้มีคำตอบฮะส่วนฟอร์มล่าสุดของทางบาเฮียในบ้านนะครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไปสามครั้งเสมอไปสองครั้งครับซึ่งสามนัดล่าสุดที่บาเฮียเอาชนะในบ้านมานะครับนัดแรกนะครับคุณผู้ชมครับเปิดบ้านเอาชนะซีเอร่าไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดต่อมาครับเปิดบ้านชนะแอตเลติโกนาซิอองนาวไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เช่นกันครับส่วนในนัดที่สามนะครับเปิดบ้านชนะโบตาโฟโกนะครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เหมือนกันเลยครับแหมต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มในช่วงนี้ของเขาในบ้านครับไม่เคยแพ้ใครครับวันนี้จะเอาชนะนาซิอองนาวในบ้านไปอีกหรือไม่ในเลกที่สองผมบอกเลยครับว่าคู่นี้สนุกแน่นอนนะ เราไปดูฟอร์มเกมเยือนห้านัดล่าสุดของทางนาซีอองนาวกันบ้างดีกว่านะครับห้านัดล่าสุดเกมเยือนของนาซีอองนาวนะครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับซึ่งสองนัดล่าสุดที่เอาชนะมานะครับคือบุกไปเอาชนะเซโรราโกนะครับมาที่ศูนย์ประตูต่อสี่ครับและนัดที่สองครับคุณผู้ชมครับบุกไปชนะมิซิออนนะครับมาที่หนึ่งประตูต่อสามครับส่วนอีกสามนัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าฟอร์มเกมเยือนล่าสุดของทางนาซีอองนาวเนี่ยถือว่ายังดูดีอยู่ครับและวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนาซีอองนาวจะสามารถชนะบาเฮียในบ้านไปได้หรือไม่ครับคุณผู้ชมวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเวลาตีห้าตรงครับส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดไม้ทางเจ้าบ้านอย่างบาเฮียต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครับผมบอกเลยว่าไม่เยอะเกินไปครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยบาเฮียเพิ่งบุกไปเอาชนะมาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งวันนี้ในบ้านด้วยครับคุณผู้ชมครับไม่ต่ำกว่าสามลูกแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจบสกอร์ง่ายๆครับคุณผู้ชมครับผมขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างบาเฮียยิงจนเพลียแน่นอนฮะมาถึงคู่ที่สามของวันนี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมแม่เราอยู่ในศึกโกปาริเบตาโดเรสครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างเดปิโตโวทาซิร่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน แอล ดี คิว คิวโทครับและสำหรับคู่นี้นะครับผมจะขออนุญาตพี่ๆทุกท่านพูดชื่อย่อข้างหลังแล้วกันนะครับเนื่องจากชื่อของเขาทั้งสองทีมเนี่ยยาวมากๆฮะ Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเองครับเป็นเลกแรกครับคุณผู้ชมครับที่คิวโทครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทาซิร่าและเอาชนะไปได้ที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนนั้นฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านทาซิร่านะครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สองครั้งครับซึ่งนัดแรกเลยครับคุณผู้ชมครับได้เปิดบ้านชนะยาราคุยานอนนะครับไปที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนนัดที่สองนัดล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับที่บุกไปชนะคาเบโรนะครับมาที่หนึ่งประตูต่อสองครับส่วนอีกสามนัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยฮะแม่ต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มล่าสุดทางเจ้าบ้านทาซิร่าเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้เลยนะฮะส่วนนั้นฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างควิโตนะครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอมาสามครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดที่ควิโตเอาชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะ เอส จี ออคัสนะครับไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสามนัดที่เสมอมานะครับคือเปิดบ้านเสมอทางฟาเมงโกไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์บุกไปเสมอกับทางแมนต้าไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เปิดบ้านเสมอกับทางเอลนาซิอองนาวไปที่สองประตูต่อสองครับส่วนนัดที่แพ้มาหนึ่งนัดนะครับก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับห้านัดล่าสุดของทางทาชิร่ากันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับห้านัดล่าสุดในบ้านของเขานะครับชนะมาหนึ่งครั้งเสมอไปสองครั้งแพ้ไปสองครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่เอาชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะยาราคุยานอนนะครับไปที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนอีกสี่นัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยนะฮะแม่ต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มล่าสุดในบ้านของเขาเนี่ยดูแย่มากๆครับคุณผู้ชมครับส่วนฟอร์มเกมเยือนห้านัดล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนอย่างควิโทนะครับคุณผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาในเกมเยือนนะครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอมาสามครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับที่ควิโทชนะมาได้นะครับคือบุกไปชนะคูเอนกานะครับมาที่หนึ่งประตูต่อสองครับส่วนอีกสี่นัดที่เสมอและแพ้มานะครับก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยฮะและส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดไม้ทางฝั่งทีมเยือนอย่างควิโตครับต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับซึ่งผมบอกไปเลยนะครับว่านัดแรกเนี่ยควิโตเล่นโคตรดีครับคุณผู้ชมครับกดทาชิร่านะครับในบ้านของควิโตเองไปถึงสองประตูต่อศูนย์ครับและนัดนี้เนี่ยจะมาปิดชัยในบ้านของทาซิร่านี่แหละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมขอจบสกอร์ไปทางทีมเยือนอย่างควิโตโชมาต่อกันที่คู่ที่สี่กันเลยดีกว่าครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างยูเนียนซานตาเฟ่ครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนปาเรติโน Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นเลกแรกนะครับที่ปาเรติโนนะครับเปิดบ้านต้อนรับยูเนียนซานตาเฟ่ครับและก็เป็นฝ่ายของเจ้าบ้านปาเรติโนนะครับที่สามารถเอาชนะไปได้นะครับที่สองประตูต่อศูนย์ครับและวันนี้ครับเล่นในบ้านของยูเนียนซานตาเฟ่เขาจะสามารถเก็บชัยในบ้านคืนไปได้หรือไม่วันนี้มีคำตอบแน่นอนฮะเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านยูเนียนซานตาเฟ่กันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเสมอไปสามครั้งแพ้ไปสองครั้งครับคุณผู้ชมครับโอ้ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมาทั้งห้านัดของยูเนียนซานตาเฟ่ครับห่วยจริงครับคุณผู้ชมซึ่งห้านัดนี้ครับยูเนียนซานตาเฟ่เสมอและแพ้ใครมามั่งเนี่ยผมก็ขึ้นให้ไว้แล้วนะฮะตามนี้เลยครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนอย่างปาเรติโนกันบ้างดีกว่าครับผู้ชมครับฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนปาเรติโนนะครับเขาชนะไปสองครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สองครั้งครับซึ่งสองนัดล่าสุดนะครับที่เอาชนะมาครับนัดแรกครับได้เปิดบ้านชนะคูไซโร่นะครับไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับและนัดที่สองนัดล่าสุดนี่ครับคุณผู้ชมครับได้บุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันดิวีน่านะครับมาที่หนึ่งประตูต่อสองครับส่วนอีกสามนัดนะครับที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยฮะแม่ต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มของทางทีมเยือนอย่างปาเรติโนเนี่ยยังถือว่าดูดีกว่าทางเจ้าบ้านยูเนียนซานตาเฟ่วันนี้อีกนะครับมาดูฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับห้านัดล่าสุดของยูเนียนซานตาเฟ่กันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับห้านัดในบ้านล่าสุดนะครับของยูเนียนซานตาเฟ่ครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับนัดแรกครับเปิดบ้านชนะคูไซโร่นะครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์และนัดที่สองนะครับเปิดบ้านชนะเซนทรัลโกโดบานะครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เช่นกันครับส่วนนัดที่เสมอมานะครับคือเปิดบ้านเสมอกับทางนีเวียโอบอยนะครับไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนนัดที่สองนะครับเปิดบ้านเสมอทางเบลกาโน่นะครับไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นกันครับส่วนนัดที่แพ้มานะครับคือเปิดบ้านแพ้ทางราซิ่งกลับไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งอ่ะแม่ต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มในบ้านของยูเนียนซานตาเฟ่เนี่ยก็ถือว่าพอดูดีอยู่ครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนอย่างปาเรติโน่กันบ้างดีกว่าครับเกมเยือนห้านัดล่าสุดของเขานะครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สามครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่บุกไปเอาชนะมาได้ครับคือบุกไปชนะเอเวอร์ตันดิวิน่านะครับมาที่หนึ่งประตูต่อสองครับส่วนนัดที่เสมอมาครับบุกไปเสมอโคโรโคโรนะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและอีกสามนัดที่แพ้มาก็ตามที่ขึ้นไว้เลยครับแม่ต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มเกมเยือนของปาเรติโน่เนี่ยดูเหมือนจะห่วยนะฮะคุณผู้ชมฮะและส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดไม้ทางเจ้าบ้านอย่างยูเนียนซานตาเฟ่ครับต่อที่หนึ่งลูกครับซึ่งผมมองว่ามันเยอะไปนะครับสำหรับฟอร์มในช่วงนี้ของเขาครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมขอจบสกอร์ไปเลยแล้วกันนะครับขอจบสกอร์ไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างปาเรติโนยิงโชว์ซานตาเฟ่ในบ้านนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงคู่ที่ห้าแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาในศึกโกปาริเบตาโดเรสนะครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างเซโรปอเตโนครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนพาวไมรัสและสำหรับคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับผมขอพูดชื่อทีมทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับว่าปอเตโนแล้วกันครับ Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมดเจ็ดครั้งครับคุณผู้ชมครับปอเตโนชนะไปหนึ่งครั้งพาวไมรัสชนะไปหกครั้งยังไม่เคยเสมอกันเลยฮะซึ่งในนัดล่าสุดในฤดูกาลนี้ครับคุณผู้ชมครับพาวไมรัสได้เปิดบ้านชนะปอเตโนไปก่อนนะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านเซโรปอเตโนกันหน่อยดีกว่าครับห้านัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านนะครับเอาชนะมาสามครั้งเสมอไปสองครั้งครับซึ่งสามนัดล่าสุดนะครับที่เขาเอาชนะมาได้ครับคุณผู้ชมครับนัดแรกครับบุกไปชนะนาซิอองนาวมาที่หนึ่งประตูต่อสามครับนัดที่สองนะครับเปิดบ้านชนะที่เนนเซ่นะครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนในนัดที่สามนะครับนัดล่าสุดนี่เองครับคุณผู้ชมครับปอเตโน ครับบุกไปเอาชนะริคอเรต้านะครับมาที่หนึ่งประตูต่อสามฮะส่วนอีกสองนัดที่เสมอมาก็ตามที่ขึ้นให้ไว้เลยครับส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างพาวไมรัสนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหดูดีไม่แพ้กันครับห้านัดล่าสุดของพาวไมรัสนะครับเอาชนะไปสี่ครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งครับซึ่งนัดที่แพ้มานะครับคือเปิดบ้านแพ้ทางบาเฮียไปครับที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสี่นัดนะครับที่พาวไมรัสเอาชนะมาได้ครับก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้นี่เลยนะครับโอ้โหบอกเลยนะครับว่าฟอร์มของพาวไมรัสในช่วงนี้เนี่ยโคตรโหดครับเดี๋ยวมาดูฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับห้านัดที่ผ่านมาของทางเจ้าบ้านปอเตโน่กันหน่อยดีกว่าครับผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาในบ้านของปอเตโน่นะครับเอาชนะไปสามครั้งเสมอไปสองครั้งครับซึ่งสามนัดล่าสุดครับที่ปอเตโน่ชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะแอตเลติโกเทมเปตารีนะครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะส่วนนัดที่สองนะครับเปิดบ้านชนะโบลิเวียไปที่สี่ประตูต่อสองส่วนนัดที่สามที่เอาชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะสปอร์ติโวทินิเดนเซ่นะครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนอีกสองนัดที่เสมอมานะครับก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้นี่เลยครับมาดูทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดเกมเยือนของเขานะครับผู้ชมครับไม่แพ้แล้วก็ไม่เสมอเลยครับเอาชนะไปทั้งห้านัดเลยครับสำหรับพาวไมรัสโอ้โหคุณผู้ชมครับพาวไมรัสไม่น่าเชื่อครับว่าเกมเยือนช่วงนี้เนี่ยโคตรโหดเลยนะฮะซึ่งห้านัดนี้ครับพาวไมรัสบุกไปเอาชนะใครมาบ้างนะครับก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยฮะแม่วันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าปอเตโน่นะครับในบ้านเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะและส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมเปิดมาทางฝั่งทีมเยือนอย่างพาวไมรัสครับต่อที่ครึ่งลูกครับซึ่งผมบอกเลยวันนี้ครับเละกันเละฮะโอ้พาวไมรัสเกมเยือนฟอร์มดีขนาดนี้จะไปเชียร์ทีมไหนนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมขอจบสกอร์ไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างพาวไมรัสซัดคาบ้านนะมาถึงที่คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเซนทรัลโกโดบาครับเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนฟลาเมงโก Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับในเลกแรกครับฟลาเมงโกเปิดบ้านเจอกับเซนทรัลโกโดบาครับก็เป็นฝ่ายของทางทีมเยือนอย่างเซนทรัลโกโดบานะครับที่สามารถเอาชนะไปได้ที่หนึ่งประตูต่อสองครับโอ้โหเรียกได้เลยครับว่าเกมนี้ซัดคาบ้านนะฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านโกโดบากันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะไปแค่หนึ่งครั้งแพ้ไปถึงสี่ครั้งครับคุณผู้ชมครับซึ่งนัดล่าสุดที่เอาชนะมาได้นะครับคือเปิดบ้านชนะทาซิร่านะครับไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสี่นัดที่แพ้ใครมาบ้างเนี่ยก็ตามที่ขึ้นให้ไว้เลยนะครับโอ้โหบอกได้คำเดียวเลยครับคุณผู้ชมครับว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มโคตรห่วยฮะส่วนฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับห้าเกมที่ผ่านมาของทางทีมเยือนอย่างฟลาเมงโก้ครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับซึ่งสองนัดล่าสุดนะครับที่ฟลาเมงโก้ชนะมาได้ครับนัดแรกเนี่ยเปิดบ้านชนะโครินเทียนนะครับมาที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนนัดที่สองนะครับบุกชนะโบตาโฟโกพีบีนะครับมาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสามนัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้นี้ไปเลยฮะแม่คุณผู้ชมครับฟอร์มของทางทีมเยือนอย่างฟลาเมงโก้เนี่ยดูเหมือนจะดูดีกว่านะครับแต่ทำไมเกมแรกโดนกดไปถึง หนึ่งสอง ก็ไม่รู้ฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของทางเจ้าบ้านก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นในบ้านของเขาครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอไปสองครั้งแพ้ไปสองครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านชนะมาครับก็คือเปิดบ้านชนะทาซิร่านั่นแหละครับคุณผู้ชมไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสี่นัดนะครับที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยครับโอ้โหดูฟอร์มในบ้านก็ยังห่วยอยู่นะครับสำหรับทางเซ็นทรัลโกโดบาครับ ส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดเกมเยือนนะครับของทางฟลาเมงโก้ครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับซึ่งสองนัดล่าสุดนะครับที่ฟลาเมงโก้บุกไปชนะมานะครับคือบุกไปชนะเกมิโอนะครับมาที่ศูนย์ประตูต่อสองครับส่วนนัดที่สองนะครับคือบุกไปชนะโบตาโฟโกนะครับมาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสามนัดที่เสมอและแพ้มานะครับก็ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมผมบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะผมดูไม่ออกจริงนะคุณผู้ชมฝ่ายหนึ่งก็ฟอร์มดีแต่ทำไมแพ้ก็ไม่รู้ฮะและส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดไม้ทางทีมเยือนอย่างฟลาเมงโก้ครับต่อที่ครึ่งลูกครับซึ่งในเลกแรกนะครับคุณผู้ชมครับเล่นในบ้านต่อเขาก็ยังแพ้ไปที่หนึ่งประตูต่อสองมาในเลกที่สองนะครับบุกไปเยือนของในบ้านเนี่ยต่อทั้งครึ่งลูกครับคุณผู้ชมจะเอาชนะได้หรือเปล่าเนี่ยแต่เอาไงครับวันนี้ผมเชื่อใจฟลาเมงโก้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับผมขอจบสกอร์ไปทางทีมเยือนอย่างฟลาเมงโก้แล้วกันนะครับวันนี้ถ้าเอาชนะมาได้เนี่ยยืนโกโก้ในบ้านโชว์ไปทีฮะและนี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือหกคู่หกทิศทางที่ผมจัดมาให้กับพี่ๆในวันนี้นะครับโอ้โหบอกเลยครับว่าจังหนับกันทุกตัวครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่เป็นเพียงทิศทางเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้คู่เน้นนะครับคู่ วี ไอ พี รวมถึงชุดโครงการใหญ่ๆเนี่ยสามารถเข้ามาเอากันได้นะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของจั๊วจบสกอร์ครับซึ่งผมได้ปักลิงก์ทางเข้ากลุ่มนะครับไว้ที่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วครับและสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆครับผมต้องขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในทุกๆเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ